ที่ด่านโอ้บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาซ้ำย่างซ้ำสิฮอดพู้นอีก
สบายดีช่องเม็ก
แดดแรงแรง
สบายดีสวัสดีช่องเม็ก อีกแล้ว
ฮอดแล้วน้อช่องเม็กอีกแล้ว อ้าวอีกแล้วพี่ต่อ
เห็นหลังคาสีม่วงก็รู้ดอกว่าอยู่ไส
เนาะ
ด่านอื่นบ่เคยมี
เออ อยู่แถวนี้เขาสิใช้แต่สีม่วงหลายช่องเม็กอำเภอสิรินธร
มันเป็นสีจังสีอำเภอสิรินธรเด้
แม่น
สีม่วง นครพนมก็สิอีกแบบหนึ่ง
นครพนมนี่มันสีบัวบ่
แล้วแต่ เออแล้วแต่วิศวกรเขาออกแบบแล้วก็สีของจังหวัดเขา
อยากชวนน้องไปเที่ยวนครพนม
คอยน้องที่ช่องเม็ก
มาซื
ซื้อหยัง
้อถุงกะล็อกก๊อกแก๊บนี่ถุงเสียงอีสานโอ้ยฟังนั่นบ่
พี่ฟังทางนี้
เราสิจอดรถอยู่ไส
นี่
จอดไสก็ได้
แล้วย่างข้ามไปเอา พอดีเขาออก ขอนแก่น ข้อยก็สิไปพู้นละมื้อนี้ ผ่านขอนแก่นพู้นล่ะ
ขอนแก่นแขนก่อน
ใช่ไหม พาแวะซื้อของอยู่พี่น้อง
แถวนี้ก็แม่นมีบ่ฝั่งนี้
มี ร้านนี้
ไกลบ่
เออลองไปซื้อเบิ่งร้านจั่งซี้
ถุงกะล็อกก๊อบแก๊บ
ร้านที่มันมีหอยมันเขาสิมีหอยหรอก
แม่นบ่
ย่างข้ามไปหาซื้อ ถุงเสียงอีสานกันครับพี่น้อง
ถุงกะล็อกก๊อบแก๊บ
ถุงไอ้เจ็ดสีน่ะ ถุงลายๆอ่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ถามบ้านแล้ว
<laughs> วุด เพิ่นมา
ฮอดแล้วบ่
เออฮอดแล้ว เออนั่นๆๆเอาใบน้อยก็พอ
เอาซ้ำนี้เนาะพี่ต่อเนาะ
เออส่ำนั่นแหละ จัก
ใบเท่าไหร่ครับ
ใบเท่าใดแม่
นี่คัน สามใบเท่าไหร่
เออประมาณนั้นล่ะ
10 บาท
หน่อยคือบ่มาเอาข้าวปุ้นไปกิน
เอาตัวนี้เนาะ
เออ
อุ๊ย
เอาเด้นี่ไม่คันเรากิน
มันมีหน่อยกว่านี้บ่
เราเอิ้นหาเจ้าอยู่
ส่ำนี้ละ
แม่นบ่ ลองเอาตัวนั้นมาให้เบิ่งหน่อยครับ พอดีได้มาในนี้นะ
เออนี่ บาดข้าไปเทื่อรุ่นน่ะผมสิซื้ออันนี้ล่ะไปให้โรงเรียนบ้านนาขาม
เออเด็กน้อยมันนั่ง
เด็กน้อยมานั่งพื้นพี่น้อง
ตัวนี้ก็สิ
ผมสิซื้อนี่ล่ะข้ามไปจักสี่ห้าม้วน อ๋อน้อยบ่เออพอดีอยู่
แม่นเอาหน่อย มัน อยากจะว่ารถมันง่ายนะ
60 ไป
โอ้มี
เอาไปแพ็ค
มื้อนี้ขอบใจพี่ต่อขอบคุณพี่ต่อเด้อมาส่ง
ของ นี่
ไปหับไปส่งพี่น้องเอ้ยเรื่องโทรศัพท์กะ
บ่ได้ขอบใจหรอก จะจ่ายเงินค่าน้ำมัน1,000
โอ้แต่เสียเวลาไปหั่นเด้
บ่าวต่อทำไมเอาค่ารถกับบ่าวสุขแพงจัง
ค่ารถค่าหยัง ระยะเขา ธรรมดาพี่น้องเฮาก็ อันนี้เนาะ มามันก็มี
อีหลีนะพี่น้องไปกลับ
ค่าใช้จ่ายนั่นนี่เด้สิให้ฟรีมันก็บ่ได้พูดแล้ว
กะค่าน้ำมันกะ คันว่าผมบ่เอากะว่าผมรวยอีกเนาะ อีหลีเด้อบ่มีแนวดีอีหลีเด้อ ทำไมรวยจังไม่เอาค่าน้ำมันเลยเหรอกะสิว่าอีกอ่ะอาตายกูบ่มีแนว
ออกจากบ้านก็เบิดเงินเป็นเท่าไหร่แล้วพี่น้องเอ้ย
ดีเลย เอาน่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าว่าเอามันก็บ่อยากมาหากันอีกเด้
เนาะ สบายใจครับ
มันก็เกรงใจกันแบบว่าบ่อยาก
แล้วพวกนั้นไปจอดไสซะ
มาหากัน เท่านี้แหละ ฟังทางคุณเหรอมะ ไป เบิ่งของมันสิเบิดบ่
เอาบักพร้าวได้เขาก่อน
เอาบักพร้าวลงก่อนมันหนักบักพร้าวก็2ถุง
ป้าเนาบ่อยากซื้ออัน คันอยากซื้อนี่สิซ้ำไหนเด้
ก็มาบักพร้าวมันหนักพี่น้อง
ไปแบบสิยัดจะบ่โอ้บักพร้าวก็สิเต็มวันนี้ละ
อันนี้อีก2กล่อง
เอาอันนี้ก่อน เอานี่ยัดใส่นะ
กล้วยทอดอีก
เบิดบ่ได้พี่น้อง
นี่พี่น้องกล้วยทอดเจ้าดังอยู่บิ๊กซีอุบล
เดี๋ยวขอเอาอันนี้
มันแซ่บแห้งพี่น้อง
เนี่ยยังนอนสิยัดเข้านี่วะ
บักส้มโออีก
KFC ใส่นี่เนาะใส่เนาะ
แล้วแต่เจ้า ถือเอาก็ได้ KFC น่ะ
ได้รถนะครับ ถือเอาบ่
ถือเอาก็ได้
ถือว่าหิวเอาจริงๆนะ
เออ ถือหิ้วเอาก็ได้
ได้เลยครับมันน้อยเดียวครับ
อันน่ะได้อยู่ครับได้อยู่ นี่ขนาดว่าบ่อยากได้หยังหลายเด้
โดย ได้อยู่ครับ
กับว่างกระเป๋าก่อนก็ได้
อ้าวมันก็ได้อันนี้เด้ เอาตัวใดใส่ก่อน อู้บักสมโอก็ได้ ตา บ่แม่นไปบ้านหน้าหัวผู้ ไปบ้านคำบอนได้บักสมโอนี่นะ
มันก็บอก
อีหลี ก็สิเอาหยังหนอใส่อันนี้
อันนั้นบ่ต้องเอาก็ได้ดอกอันนี้
ก็สิ มันสิบ่เต็งตอนแตกบ่พี่ต่อเบิ่ง
เออเอาท่อนแค่นี้ก็ได้เอาท่อนแค่นี้ก็ได้
เพราะว่าค่อย หิวแต่ซ้ำนี่ก็ได้ค่อยสิหิวตัวนั้นสองมือเมื่อเอา เออ จังสิเอาบ่
เออ
อู้หนักเติบได้พี่น้องเอ้ย
เป็นตาหนักค่ะ บักพร้าวมันหนักอีหลี
น่าจะบ่เต็งกันดอกเนาะ
บ่เต็งดอก เออลงโหลดกล่องนั่น ขนมจังถือเอาก็ได้
อืม
เออเอาใส่ข้างๆก็ได้ปะเอาแหนบๆใส่กันอ่ะเออ
ได้อยู่
ไพ่เอาเทียเดียวโหลด
บัดถ้ากินเท่ากับยำคือเก่าเนาะ
เออ อีแม่ว่ามึงสิมาให้กูดีๆกะบ่
ได้อยู่
จังไปจัดใส่รถไหม
เดี๋ยวจังหวัดใช้รถเท่ากับอันนี้
แค่ถือเอาขามซื้อๆ
เออ ครบบ่บัดนี้
อันนั้นเด้
โอ้อันนี้ก็แม่น
แบ่งเด็กหน่อยคนละอันสองอัน
อันนี้ของฝากพี่ต่อเบิดได้นี่พี่น้อง หมดเวลาไหม
ไป
thank you thank you
ไปไปไป
เดี๋ยวบุญพี่อาร์มไม่ใช่
จักยางไปเบิ่งอยู่หน้าด้าน อามกระบุดกับมารู้สึกว่าจะเอาของมาส่งอ้วนมั้งเบาอ้วน ฮะ
มันต้องใส่เพลงอิหยังวะยืนบนถนน คนสู้เพื่อฝันลำพัง
เฮ้ยที่ลิขสิทธิ์
เออมันไหนอยู่เดี๋ยวหีบ10ก่อน
คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง
ไปติถามไปถูน้ำกัน
บ่หนา <laughs> จะไปอุดรอยู่
นี่ได้แล้ว
เออนั่นแหละ
ได้แล้วครับมีรถแล้ว
นี่แหละครับไป
แมน อันนี้เขาจะใส่บ่รถแต่ก็ ขนมเขาจะใส่ทางหลัง
ไป
ขอบคุณเด้อครับพี่ต่อ thank you หลายๆ
ไปไปไป
ไปที่งาน
โชคดีโชคดี
รถมาครับบอกครับ แม่มีรถแล้ว
ไปเดี๋ยวยางไปส่ง
ครับ ตอนนี้เขาก็หอด ด้านแล้วเนาะ พ่อก็เฮ็ดกระบะไปหลายของฝากเพิ่น มีแต่ของฝากพี่ต่อได้นี่
บ่อยากได้บักไม้บ่
อันใดก่อน
จังเอาขามไปเดี๋ยวสิขามไปอยู่
ตรงนี้เขา เดินทางมา
อีก2-3 มื้อผมก็สิได้ขามไปพี่น้อง
พอดี สีกลับสีขามเลยเนาะพี่ต่อสิไปอันนั้นต่อ ขามเลยได้เลย
ไปไป ไปโชคดีโชคดี
บ๊ายบายขอบคุณเด้อ
ส่งบ่าวสุขแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยว เฮาสิ ได้เดินทางกลับนะครับไปเอากระเป๋าเสื้อผ้าอยู่เรือนนะครับ แล้วก็ ว่าสิไปตัดผมก็บ่ได้ไปตัดดอกคือครับ แล้วก็ ไป สิเดินทางต่อไปอุดรครับพี่น้อง เดินทางไปอุดรนะครับไปหับเอาเอื้อยนะครับ เราสิมาเที่ยวลาวใต้ จากนี้ไปอุดรกะ 7 6 ชั่วโมงกว่านะครับ ถ้าบ้านผมก็5 ชั่วโมงครึ่ง ก็บวกอีกชั่วโมงหนึ่ง 6 ชั่วโมงครึ่ง 7 ชั่วโมงพู้นแหละ ตอนนี้ก็สิบ่าย 3 แล้วครับพี่น้อง บ่าย 2 ครึ่ง ทำเวลานะครับ คลิปนี้จักสิปิดอยู่ไส เดี๋ยวไปปิดอยู่เฮือนพุ่นล่ะพี่น้อง มาส่งบ่าวสุขเนาะ บ่าวสุขก็เติมน้ำมันให้พี่น้อง บ่มีค่าจงค่าจ้างหยังดอก ก็เติมน้ำมันให้ต่างซอยน้องนะ เฮา คันว่าจ้างก็คือจ้างเนาะ สำหรับผมเนาะครับ ถ้าว่าซอยกันก็คือซอยกันนะครับ เพราะว่าเฮาก็รู้จักกันดนเหิงเติบแล้วเนาะพี่น้อง กับบ่าวสุข กับครอบครัวบ่าวสุขนะครับ นั่นล่ะพี่น้อง ก็ถ้าบ่เอานำกัน มันก็บ่กล้ามาหากันอีก คือว่าล่ะ มันก็เกรงใจเนาะ <coughs> ก็ให้เพิ่นเติมน้ำมันให้เอานะครับ ไปกลับบ้านผมนี่ก็ 200 กิโลครับ 200 กว่ากิโล 200 230 40 พู้นแหละพี่น้อง ฮอดบ้านแขมน่ะ แต่ว่าผมรีเซ็ตแค่เมืองเนาะ มันก็ 100 กิโล นั่นแหละ ก็ให้เพิ่นเติมให้ 800 แต่ว่าเพิ่นว่า 1,000 โลดนะ เพิ่นก็เติมให้ 1,000 อะพี่น้อง ก็ขอบใจบ่าวสุขหลายๆ นะครับ มีหยังก็ซอยกันนะครับ เดี๋ยวไอโฟนเพิ่นก็สิ เดี๋ยวผมก็สิติดต่อให้เนาะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนก่อนครับ เดี๋ยวโทรหาอามกับวุฒิก่อน เพิ่นเอารถไปจอดไว้ไส สิไปไสน้อ ของคือหลายแท้ สิไปไส
สวัสดีครับ ตลาดวารินนี่บ่
บ่ เขาสิ
800 800
ไปอุดร
อุดร 3,800 3,800
สิได้ข้ามไปพุ่น
แม่น
200
ฮะ
200
ยัง 200
ไปกลับเด้ จ้ำพาสปอร์ต
อ๋อ เขาจะไปเฮ็ดบัตรใหม่ 30 บาท
ก็ได้เสีย 100 บ่
บ่ได้เสีย
เอา บ่ได้เสีย 100
แม่น ว่าไปตลาด
อ๋อ บอกว่าไปตลาด
แม่น
อ๋อ หัวดีเนาะ
ฮะ ไปอีหยังเสีย ไป 100 กลับ 100 อันนี้เสียแค่ 30 บาท
มันมาฮอดแล้วบ่ละวัน
ฮอดแล้ว มันอยู่ฝั่งพุ้น มันสิข้ามบ่ได้ว่าบัตรเบิด
ฮะ
น่าจะเป็นบัตรชั่วคราวที่เขาฝั่งนั้นเขาข้ามมานี่ครับ
ไป ไปอุดร
ฮะ
ไปอุดรต่อ
ไปอีหลีบ่นี่
อีหลี
ไปอีก
ไปฮับ FC
ตะก่อนเดียวได้สิ
บ่ต้อง บ่ต้องเกรงใจ <laughs> เกรงใจ ไปไป โชคดี โชคดี
ปลอดภัย
โอเค โอเค บ๊ายบาย
ครับ
ไปพี่น้อง เฮาก็สิเดินทางกลับนะครับ แวะไปเอาเสื้อผ้าอยู่เฮือน แล้วก็สิเอาลวงออกไปอุดรเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิโทรหาเอื้อยเพิ่นก่อนนะครับ ว่าอิหยังจั่งใดเนาะ อันดับแรกก็คือไปเฮือนก่อน ไปเอาเสื้อผ้าครับพี่น้อง ไปเก็บเอาเสื้อผ้าจักชุดก่อน เพราะว่าฮับเอื้อยมาแล้วก็สิได้พาข้ามลาวเนาะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขับรถก่อนครับ ไป ถนนเส้นนี้เขาเจ้าซ่อมใหม่พี่น้อง แล้วแล้วเนาะ ก็ดีแฮงพี่น้อง อยู่อ้อมเขื่อนสิรินธรเนาะ ใกล้สิเข้าไอ้อำเภอสิรินธรครับพี่น้อง กำลังสิฮอด อบต. คำเขื่อนแก้วครับหม่อง แล่นรถดีเงียบเป็นเงียบครับ งาม ดอกลีลาวดีกำลังบานครับ หรือว่าดอกจำปาเมืองลาวเนาะ พ่ออามกับวุฒิครับพี่น้อง หั้นนี่ก็เพิ่นเอาของไปให้อ้วนคือว่าล่ะ อาม ไอ้นั่นเนี่ยนะพี่น้อง มอไซค์ไปชนท้ายเขาได้หั่นน่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ก็เลยพากันมาส่งของให้อ้วนมั่งน่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับพี่น้อง ไป พ้อกันอยู่บ้านครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เหงื่อแตก เก็บของเฮาก็แล้วครับ ตอนนี้ก็ 4 โมง 45 ละ สิออกจากบ้านก็สิ 5 โมงพอดีเนาะ ผ้าห่มผ้าห่มก็ยังทันได้เก็บ พับเมี้ยนอยู่ สิปาถิ่มไว้นี่ล่ะพี่น้อง เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าหัวก็แล้วครับ ออกเดินทาง 5 โมง ฮอดพุ้นบ่ฮู้ว่าสิจักโมงครับพี่น้อง อย่างเก่งก็ 4-5 ทุ่มพุ้นล่ะ ก็อย่ามันครับ เพราะว่าทางมันมีไฟอยู่เนาะ ค่อยขับไปล่ะ เพราะว่ามื้อเช้าสิไปหาเพิ่นเนาะ <sighs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวขนของขึ้นรถกันครับ เจ้าจ้าก่อน จ้าก่อนเบิ่ง
ไปบ่ คันไปกะจ้า
ไปกะจ้า
จ้า กอไก่
กอไก่ กอไก่อยู่ไส กอไก่ขอไข่ จุ๊บจุ๊บก่อน
มึงสิไปไส ไปอุดรบ่นี่
แม่น เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ลัดเอาอยู่ไหนเนี่ย ลัด
บ๊ายบายดีๆ จุ๊บด้วย